ช่วยแบบช่วยพิมพ์นะ <laughs> ผมเลยชอบจังนะครับโอ้อึดถึกทนจริงๆนะครับ จอดฟังต่อลงคลิปจ้าเอาจัดไปเอาได้กี่นาทีแล้วผมก็ว่าผมจะขึ้นสั้นๆนะครับ คุยไปคุยมาก็เพลินสิครับลืมดูเวลาขอโทษทีนะครับผมว่าจะขึ้นไม่ยาวมากเนาะว่าจะขึ้นแค่ประมาณสัก20นาทีตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ28นาทีแล้วนู่นน่ะว้ายคุยเพลินไปนะครับ ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านง่วงนอนหรือยังนะครับ ผมก็มาลำจำจาไปเรื่อยเปื่อยไปนะครับ <laughs> กินเวลาผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับอดหลับอดนอนไปอีกนะครับ <laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ มาหาบ่าวตุ้ยนะว่าจะลงก็ไม่ได้ลงสักทีดอกวันนี้ <laughs> มาเมื่อไหร่ว่าจะลงตั้งแต่5นาทีแรกแล้ววันนี้ สาดไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ลงอยู่วันนี้ ผมก็หยอก AI นะครับ ผมเคยหยอกไงผมเคยหยอกระบบ AI เพราะว่าจะลงปุ๊บเขาดึงคนเข้ามาให้ปื๊ด นั่งคุยเพลินๆไปเหลือศูนย์ดวงตา พอบอกว่าจะลงนะครับเขาดึงคนมาให้ปื๊ดอีกแล้วผมถ้าไปทำมาทุกวันนี้นะครับหยอกเขาไม่ได้แล้วนะครับเขาไม่ดึงมาให้เขาก็เฉยนะครับผม <laughs> เหมือนเขารู้ทัน <laughs> ผมก็หยอกไปนะครับหยอกกับระบบ AI ไปนะ ผมชอบหยอกเด้อผมไปบ้านใครผมก็ไปพิมพ์สร้างสีสันไปพิมพ์นะครับหยอกไปพิมพ์ คอมเมนต์นะครับ หยอกในอยู่ในกฎชุมชนนี่แหละไม่ให้หยอกให้ผิดกฎชุมชนหรอกนะครับผมก็ไปหาขำๆของผมไปเนาะนะแต่ไม่รู้ว่าพี่ๆขำกับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้อะไรที่วัดนะครับผมก็หยอกไปเนาะแต่ละคนโอ้ยนะครับผมก็ว่ากันไปนะ ดูว่าพี่เขาว่านะ ฟังเสียงบ่าวตุ้ย คันแขวแท้ๆเพิ่นว่านะครับ <laughs> ว่าไปนั่นนะครับ <laughs> เอาเนาะได้เวลาพอสมมาพาควรแล้วแหละไม่ต้องขึ้นเยอะมากหรอกนะครับผมก็ได้เวลาแล้วตอนนี้ก็ กี่ทุ่มแล้วเนาะพี่จิตรภา นั่น 4 ทุ่มกว่าแล้ว4 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านจะนอนดึกตามไปด้วยเนาะนะครับแต่ผมก็ก่อนจะนอนผมก็ลงอีกสัก 2-3 ช็อตนั่นแหละนะครับก่อนจะนอน นะ จะทำให้ได้นะครับแต่โทรศัพท์ร้อนตอนกลางวันผมกะว่าจะเอาให้ได้สัก20นะครับ ไม่ถึง วันนี้ก็ได้แค่ประมาณสัก10นิดๆนะครับ ใจอยาก จะเต็มที่แต่ว่าโทรศัพท์ร้อนนะอากาศร้อน นะครับไม่ตอบสนองผมไม่ได้เอาน้ำแข็งไปด้วยไงถ้าเอาน้ำแข็งเอาผ้าเย็นชุบน้ำแข็งไว้แล้วก็เอาโทรศัพท์วางนะครับก็จะทำงานได้สะดวกกว่านี้หน่อยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณพี่ทิพย์เบลเยียมขอบคุณพี่จิตาภาขอบคุณพี่หนิงนะครับผม ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่อยู่ด้านบนนะครับ มีใครอีกไหมที่ผมยังไม่ได้เรียกชื่อ หมดแล้วเนาะ นะครับผมmy friend thank you ครับโอ้ยนะครับผมคุณลูซี่ my friend นะครับผม love love นะครับผม มาทุกไลฟ์จริงๆนะครับผมยอมรับเลย my friend เรานะครับไลฟ์เมื่อไหร่ my friend เข้ามาให้ตลอดนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ thank you มากๆครับ my friend นะครับ love love เลยนะครับผมน่ารักมากผมไปไลฟ์อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนายังไงเขาก็มานะครับประทับใจจริงๆนะครับ ถึงจะมากดให้นะครับ มากดสติกเกอร์ให้ครั้งหนึ่งนะครับก็ยังดีใจนะครับที่เพื่อนเรานะครับมาส่งกำลังแรงใจเนาะนะครับ แม้แต่อยู่คนเดียวก็ถือว่าประทับใจสุดๆแล้วนะครับแต่นี้อยู่ถึง5ไลฟ์นะครับ4คนอู้ไม่ธรรมดานะครับประทับใจมากเลยนะครับ bye bye นะครับผมพี่จิตรภาก็ bye bye มานะครับ หลับฝันดีนะครับ นั่นนั่นนั่น กำลังว่าจะกดลงไลฟ์นะครับเสียงนกร้องแล้ว เดี๋ยว ให้อยู่ฟังเสียงนกร้องแป๊บหนึ่ง ดูสิครับ ฟังสิครับ เนี่ย นี่ตรงที่ผมนอนนะครับตรงเต็นท์ผมนอนเลยนะ ทั้งนกกวัก เพราะไหมครับเสียงเพราะไหม